เข้าฤดูเกณฑ์ทหารก็จะคึกคักเป็นพิเศษ เหล่าคนบันเทิงก็ให้ความร่วมมือตบเท้าเข้ารับการตรวจคัดเลือกกันอย่างพร้อมเพรียง แม้ปีนี้จะเลื่อนออกไปเพราะเส้นพิษโควิด -19 ไล่ไปตั้งแต่นักร้องหนุ่มที่กำลังมาแรงวัย 22 ปี ปอเช่ศิวกร ที่รู้จักกันในนามวงทรินิตี้สังกัดค่ายโฟโนล็อก ปีนี้ก็ตัดสินใจเข้ายื่นผ่อนผันเป็นครั้งที่ 2 ให้เหตุผลเรื่องการติดเรียนค่ะ คนนี้ก็ส่งตรงจากจังหวัดภูเก็ตเลยทีเดียว หนุ่มเสียงชวนฝันนนทนนท์วัย 24 ปี ที่ตัดสินใจบินกลับบ้านเกิดทำหน้าที่ชายไทย ขอจับใบดำใบแดงหลังใช้สิทธิ์ผ่อนผันมาแล้วถึง 3 ครั้ง ขณะที่รอจับใบดำใบแดงนานกว่า 14 ชั่วโมง ในที่สุดหนุ่มนนท์ก็อดรับใช้ชาติ เพราะมีคนขึ้นทะเบียนเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการเต็มจำนวนค่ะ
ในจุดประสงค์ของเราคือเราแค่มาทำหน้าที่ของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับที่เหลือมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่คือด้วยความที่เราจบปีนี้แล้วด้วย ผมก็ไม่มีเหตุผลอะไรแล้วเพราะนั้นเราก็ทำหน้าที่ของเราเลย จับได้ไม่ได้นั้นมันดีทั้งคู่แหละฮะมันดีทั้งคู่
ข้ามฟากมาที่ฝั่งหนุ่มหล่อชาวอีสานอย่างแบงค์ทิติที่ขอใช้สิทธิ์ผ่อนผันมาแล้วถึง 3 ครั้งเช่นกัน โดยมีเหตุผลในเรื่องของการเรียน แต่ในปีนี้หนุ่มแบงค์สำเร็จการศึกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และมีรายชื่อขึ้นทะเบียนทหารกองเกิน พร้อมเตรียมขอยื่นผ่อนผันอีกครั้งในวันที่ 29 กรกฎาคมนี้ที่บ้านเกิดจังหวัดขอนแก่นค่ะ อีกหนึ่งพระเอกทรงไทยลูกอีสานอย่างเข้มหัสวีดาวรุ่งลูกหม้อของวิกหมอชิต แต่ก็ยังติดในเรื่องเรียนระดับปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์รั้วธุรกิจบัณฑิต โดยหนุ่มเข้มก็ยื่นเรื่องผ่อนผันที่บ้านเกิดจังหวัดบึงกาฬเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมาอีกรายค่ะ
อยากจับครับอยากวัดดวงตัวเองอยากลองดูว่าความรู้สึกในการเกณฑ์ทหารเป็นแบบไหนเวลาไปนั่งไปรอจับคิวไปรอในการ เกณฑ์ทหารเป็นแบบไหนอยากลองดูครับอยากลองเกณฑ์
ส่วนพระเอกลิเกเงินล้านสอนรามอเนกลาภหรือสอนรามน้ำเพชรก็เตรียมยื่นผ่อนผันทหารเป็นปีที่ 4 ที่ภูมิลำเนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีกำหนดการยื่นเรื่องในวันที่ 1 สิงหาคม ขณะที่หนุ่มก้าวจิรายุก็มีกำหนดการช่วงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ในการยื่นผ่อนผันเช่นเดียวกัน หลังใช้สิทธิ์ติดต่อกันมาถึง 4 ปีเลยทีเดียวค่ะ
คือจริงๆตอนแรกก็มีการวางแผนว่าอาจจะสมัครหรือว่าอาจจะทำอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันเหมือนกันแต่ว่า พองานมันเลื่อนมาอย่างเงี้ยครับผมจากช่วงโควิดเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าทุกอย่างมันจะ ลงตัวทำให้ผมสามารถไปเกณฑ์ได้หรือเปล่า
การเกณฑ์ทหารถือเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้ชายที่ก่อนหน้านี้ไม่คิดว่าตัวเองจะมีโอกาสได้รับใช้ชาติ อย่างหนุ่มชินชินวุฒิที่ยอมรับว่าเขามีมุมมองที่เป็นลบ แต่พอได้ลองสัมผัสการเป็นรั้วของชาติก็ทำให้ทัศนคติของหนุ่มชินเปลี่ยนไปค่ะ
มันทำให้ผมลดอีโก้ผมลงไปเยอะเลย เราเมื่อก่อนเราถูก มีแต่คนประเคนให้เราถูกพี่ชินอยากได้อะไรพี่ชินอยากได้อะไรเดี๋ยวทำให้ทำให้ทำให้ พอเราไปตรงนั้นเรากลับกลายเป็นอยู่อีกฝั่งหนึ่งเราลองไปฝึกตัวเองใหม่เราลองไปฝึกกายฝึกใจตัวเองแล้วออกมาผมเชื่อว่าถ้าเราเข้าไปตรงนั้นแล้วเราตั้งใจฝึกกับมันอะเราออกมาเราจะได้อะไรออกมาจริงๆ
หน้าที่และความรับผิดชอบก็เป็นมุมมองการตัดสินใจของบุคคลนั้นๆ แต่การทำหน้าที่รั้วของชาติที่ชายไทยส่วนใหญ่ได้รับ นั่นอาจเป็นประสบการณ์ที่มีค่าอย่างหาที่ไหนไม่ได้ค่ะ